สรยุทธประกาศกลางรายการขออุปการะน้องเตยย่าตาบอดส่งให้เรียนจนจบปริญญาเอก จากกรณีนางสาวพัชรินทร์เอสตีหรือครูอุ้มครูประจำโรงเรียนบ้านมะขามทานตะวันตำบลตาเสาอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์โพสต์คลิปของน้องเตยนักเรียนวัยสี่ขวบกำลังนั่งล้างจานพร้อมบรรยายชีวิตของน้อง ที่ต้องดูแลย่าของตัวเองวัยหกสิบแปดปีที่ตาบอดทั้งสองข้างตามลำพัง ล่าสุดสรยุทธสุทัศนจินดาผู้สื่อข่าวชื่อดังได้กล่าวขณะอ่านข่าวน้องเตย ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน หกหก โดยบอกกลางรายการว่าขออนุญาตครูอุ้มถ้ายังไม่ยืนยัน ผมขอใช้สิทธินั้นจะดูแลเรื่องการศึกษาของน้องเตยปริญญาเอกเลยก็ได้ถ้าน้องเรียนไหว ขออนุญาตให้ทีมข่าวบุรีรัมย์ไปอยากให้การศึกษาจริงๆผมขอโอกาสเรียนปริญญาเอกก็ได้ถ้าอยากเรียน สำหรับน้องเตยนั้นมีหลายหน่วยงานทั้งในอำเภอห้วยราช พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พมจ.สาธารณสุขอำเภอห้วยราช ตำรวจสภ.ห้วยราช นายกอบต.ตาเสา พัฒนาชุมชนบุรีรัมย์ รวมถึงภาคีเจ็ดภาคเข้าไปเยี่ยมนำสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นไปมอบให้เป็นจำนวนมาก ขณะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้พานางสาวย่าของน้องเตยไปตรวจดวงตาที่โรงพยาบาลห้วยราช เนื่องจากตาข้างขวาของนางสาวยังพอเป็นแสงเหมือนม่านน้ำส่วนตาข้างขวาบอดสนิท หากพบว่ายังพอมีหวังที่จะรักษาหายจะส่งไปรักษาต่อทันทีเพราะที่ผ่านมานางสาว ไม่เคยไปหาหมอตั้งแต่ถูกลูกมะพร้าวร่วงใส่หัวเมื่อปี หกสี่ นอกจากนี้ยังมีผู้ใจบุญบริจาคเงินเข้าบัญชีแล้วประมาณหนึ่งล้านบาทนางสาว ถึงกับตกใจว่าในชีวิตไม่เคยมีเงินแสนมาก่อนจึงบอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าพอแล้วเห็นใจคนบริจาค สำหรับแนวทางการช่วยเหลือสองย่าหลานเบื้องต้นอบจ.จังหวัดบุรีรัมย์ จะตั้งงบปรับปรุงบ้านให้จำนวนเงิน แปดหมื่น บาทงบของพมจ.อีกประมาณ หนึ่งแสน บาท เพื่อนำมาซ่อมแซมบ้านให้พออยู่ได้อย่างปลอดภัย